สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับน้อย วณิภา บัวศรีอีกแล้ว มื้อนี้น้อยมาเป็นผู้ดำเนินรายการ Live อร่อยทางช่องบันเทิงทีวีค่ะ และมื้อนี้น้อยก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ไปทำเมนูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งว่าน้อยสิพาคุณผู้ชมเฮ็ดเมนูหยังนะคะ ตามน้อยไปเบิ่งไปชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้น้อยนะคะ จะพาทุกคนนะคะ ออกมาซื้อของตามไปมาซื้อเป็ดนะคะ ตามร้าน ของคนจีนนะคะ อยู่ร้านข้างนอกนะคะ แถวแถวบ้านนะคะ ออกมาบ่ไกลนะคะ เดี๋ยวน้อยจะซื้อเป็ดที่เขาย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเป็นเป็ดย่างนะคะ เดี๋ยวน้อยจะนำเป็ดย่างนะคะ ไปปรุงเมนูอาหารมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งร้านกับน้อยนำกันค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้น้อยมาอยู่ที่ร้าน ขายเป็ดนะคะ เป็นร้านของคนจีนนะคะ เป็นร้านติดถนนนะคะ ชื่อร้าน Work a Fish Barbecue นะคะ A Fish Barbecue Walk a Fish Barbecue นะคะติดถนน ค่ะตรงข้ามเนี่ยก็เป็น ทางเข้าดาวนะคะ ข้ามข้ามถนนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะพาเขามาในร้านเป็ดนะคะ Hi, um, I would like a whole roast ducks, roast ducks.
Uh, whole roast duck?
Yes.
Top up.
How much?
Uh, is it top up?
Yeah.
Yeah. Uh, thirty-eight ninety, mate.
Thirty-eight ninety one whole duck, please.
Yeah, one whole duck.
And cut for me two, uh, two box. Can two box?
Pardon?
Cut for me to cut chop.
Yeah, cut, yeah, I'll cut for you.
Yeah.
Yeah. Samuel? Uh, thirty-eight ninety. There's just surcharge on credit and payroll.
Uh, just uh.
Oh, yeah, that's good.
Oh, sorry. How long you open here?
Uh, last year, May?
Uh, last year.
Yeah. Doesn't feel like it. We had lockdown and stuff.
Yeah, you open you open when lockdown, but okay, getting better.
Yeah. Yeah. Before, yeah, yeah. Yeah, sorry. It's okay, yeah.
Before where you before where you have open shop.
Oh, we didn't have a shop before, but my dad used to work at Taipei. Yeah. <laughs>
But I I I live area here. I part of your shop all open.
Oh, yeah.
Sometimes, yeah, before not have like that, not have shop that one.
Where are you from?
I come from Thailand.
Thailand. Oh, yeah, yeah.
And you Chinese?
Have you had a Thai order one?
Sorry.
There's a Thai order place over there?
Yeah.
Yeah. Have you ate that one?
Yeah, I I do my business shop massage, Thai massage shop in a in a in a operation go straight away uh, nearly Drury. I come I come in the morning eleven. You said you not open.
Oh no. Yeah, we get ready.
Yeah. เลยนะคะกับมีกับมีตามร้านร้านก็เป็นร้าน take away นะคะ นี่นะคะจะมีเมนูตามนี้นะคะนี่นะคะ
สวัสดีค่ะน้องเต้ มีโปรโมทนั้นเขาถามค่ะ
เจ้าของเจ้าของร้าน
พอดีร้านเขาถาม เจ้าของร้านเป็นคนจีนนะคะ
Chicken ถ้าครึ่งนึงก็จะสิบห้าดอลนะคะถ้าทั้งตัวก็ยี่สิบห้าดอลพอแล้วก็บาร์บีคิว pork นะคะขายเป็นกิโลนะคะสามสิบหกดอลเก้าสิบนะคะแล้วก็ roast duck ที่น้อยจ้านะคะครึ่งโตก็จะยี่สิบเอ็ด
อย่างนะคะ
ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสิบนะคะถ้าทั้งโตก็สามสิบแปดจุดเก้าสิบนะคะแล้วก็จะมี
แปดดอล
crispy pork ก็คือเป็นหมูกรอบนะคะกิโลละสามสิบเก้าเก้าสิบนะคะแล้วก็ spare rib ก็คือเอ่อ take away นะคะบ่มีนั่งทานในร้านนะคะเป็นเป็นร้านซื้อไปทานที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะลองถามเจ้าของ How long you open this shop?
Oh, we opened in May last year.
ใช่ค่ะ
Last year.
Yeah.
How about everything okay for the
Um,
เดี๋ยวพัน
getting better?
COVID's been weird, but it's been up and down. <laughs>
Oh.
People still trying to find us. Yeah.
Oh. Okay, thank you very much.
Okay. <laughs> I'm shy.
โอเค
เขา
นี่นะคะจะคือเป็นเจ้าของร้านนะคะเป็นเปิดปีที่แล้วนะคะนะคะนี่ก็ระหว่างรอเป็ดนะคะหน่อยจะนำเป็ดตรงนี้นะคะ
อาย
เป็นเป็ดเอ่อเป็ดย่างนะคะเดี๋ยวหน่อยจะนำไปทำเมนูอาหารที่อย่างเดี๋ยวหน่อยกลับบ้านแล้วก็จะพาทุกคนไปเฮ็ดเมนูนะคะ ตอนนี้นะก็รอคุณสั่งให้นะคะหน่อยสั่งไปโต๊ะนึงนะคะเอ่อ roast roast duck
Yeah.
already done. Thank you very much.
Just looking wonderful. Thank you.
Thank you. นี่ได้แล้วนะคะ See you. Bye bye. เสร็จแล้วค่ะ
ร้านติดถนนนะคะ ร้านอยู่ไม่ไกลอยู่ริมถนนนะคะ
นี่นะ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้าน อ่า
จะมาซื้อของร้านเอเชียนะคะ
เขา
มาซื้อสับปะรดนะคะ
ร้านช็อปเอเชียที่น้อยไปประจำ
ในร้าน ที่น้อยมาประจำนะคะ
ยังไม่เลิกใส่แมสใช่ไหมคะ ยังค่ะ รอประกาศน่าจะเปิดประเทศ
จ้า พี่เขาเป็นคนเขมรนะคะเขาบอกไทยได้
เดือนเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวก็ไม่ให้ใส่แมสแล้วค่ะ
นี่นะคะเขาจะมี
รอให้นายกประกาศ
ทุกอย่างเลยค่ะดูนะคะ มีหมดทุกอย่างเลย
ก็จะใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มเปิดประเทศก็ไม่ต้องใส่แมส
มีมะละน้ำค่ะมะละ หกดอลนะคะมะละ นี่มะนาวนะคะ โลละสามสิบดอลนะคะ
ร้านเจ้าของจะเป็นคนเขมรกัมพูชา
มะนาวบ้านเฮา
มีอย่างหนึ่งที่อยู่ใน
มีถั่วฝักยาว ลองบีนกำละสี่ดอลนะคะถั่วฝักยาว
ดอน ร้อยหนึ่ง
น่าจะ
ตัว
ต่ำ ถั่วฝักยาว หน่อยไปหาสับปะรดก่อนนะ นี่ค่ะมีทุกอย่างเลยอยู่ในนี้มีมีเผือกมีเผือกนะคะ มีมันมันตะละสีนะคะ มะละไหมคะ มะละเกาดอน แดงมะละ ใบมะละเอามะละ เก้าดอนนะคะ หน่อยเห็นอันนึง มะขามนะคะนี่ มะขาม สวีทธรรมริน แต่ลองสืบไปบน
สด สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศ
นะคะมีทุกอย่างในร้าน
อากาศเย็นค่ะที่นี่
นะคะ
แค่
ว่า เดี๋ยวหน่อยมาเบิ่งสับปะรดกัน
อากาศ ค่อนข้าง winter แล้วค่ะ
นี่ค่ะสับปะรด ลูกละห้าดอลนะคะ ลูกใหญ่ๆเด้
ประมาณลูกละห้าดอลก็ประมาณร้อยกว่าบาทสับปะรดนะ ร้อยยี่สิบห้า
Kiss me this one for how much that one?
Three dollar.
Oh, three dollar. เอาเป็นหน่วยดีกว่า ห้าดอลตัดแล้ว สี่ดอล แต่มีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะ พา ขนมก็มี เดี๋ยวนะคะ นี่ขนมทุเรียน หน่อยชอบกิน หวานหวานก็เป็นขนมเปี๊ยะทุเรียนนะคะ นะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะ อาหารแช่แข็งทุกอย่างมีหมดเลย ซอสเสิร์ฟมีหมด มีซอสมีอย่าง เครื่องปรุงกับมีตรงนี้นะคะ นี่นะคะมีแป้ง ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปก็มีได้ค่ะ นี่นะคะ โชวีฟิชซอส น้ำปลาร้ายี่ห้อใหม่เพิ่งเห็น โชวีฟิชซอส นี่นะคะมีชาตามมือน้ำค่ะมัน มีชาตามมือนี่ค่ะ
ชาบ้านเรานะคะ ชาตามือ
ซื้อไปชงได้เลยค่ะ ชาสำเร็จรูปชาไทยนะคะ Coffee Mate นี่ค่ะ
มีครบทุกอย่างเลย
เดี๋ยวนะ
อ่าถ้าเป็นสวัสดีค่ะน้องมุก ถ้าเป็นเงินไทยก็ บาท นิวซีแลนด์เท่ากับที่ยี่สิบ
How much?
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บาทไทยค่ะ แต่ถ้าเป็นของที่นำเข้าจากเมืองไทยนะคะ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงมาก
Thank you.
ข้าวเหนียวโลนึงก็ตกที่
อะไรคะ พี่เขา พูด
น้อง น้องมุกไปหาคุณ
พูดภาษาไทยได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนเขมรนะคะ
มาเลยค่ะ
อีกพนักงานอีกคนหนึ่ง
ยินดีเลย วันนี้ซื้อของ
เป็ดย่างนะคะ
ค่ะน้องมุก
เป็ดย่าง เราซื้อมาโตนึงนะคะ แล้วเราก็จะนำมาเฮ็ดแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะ
ไปซื้อ
โดยวัตถุดิบของเราก็จะมี พริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงเผ็ด แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศสดนะคะ
มีโอกาส ค่ะ น่าจะเปิดประเทศแล้ว
แล้วมี
เดือนเดือน
สับปะรดนะคะไปหั่นไปแล้ว แล้วก็มีใบโหระพานะคะ ใบโหระพา กะหน่อยกะ มีน้ำตาล น้ำตาลที่เอ่อ ที่
ควบคุมความ
ควบคุมน้ำอ่าความหวานนะคะ แล้วก็มี หน่อยกะผงปรุงรสค่ะ กับเกลือนะคะหน่อยใส่เกลือหิมาลัยนะคะ แล้วก็มีเอ่อ กะทินะคะ เดี๋ยวไปเฮ็ดนำกันเลยค่ะ วิธีเฮ็ดง่ายๆ
กะทิกระป๋อง
เปิดแก๊สก่อนนะคะ แล้วเราจะนำกะทินะคะ มาเปิดง่ายๆเลยค่ะ เปิดฝาสิค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะนำ พริกแกงมาผัดก่อนนะคะ
ผัดใส่กับหัวกะทิ พอให้ให้แตกมันนิดนึงนะคะ ค่อยเติม ผักลงไปก่อน
นี่ค่ะนำกะทิลงไปนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อมาผัด เป็นหัวกะทินะคะ เป็นหน่อยจะนำพริกแกงมาผัดก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะนำพริกแกงเผ็ดนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่ลงไป
ให้
ผัดสักน้อยแล้วเราจะเติม
พริกแกง มันนิด
กะทิลงไปเลยนะคะ
ซื้อมาทำอาหารทานเข้ารายการค่ะ ค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน พอกะทิมันขึ้นมาค่ะ
จะปรุงน้ำกะทิก่อนนะคะ เพราะว่าเป็ดของเราสุกแล้วนะคะ
เป็ดย่างตกตัวละ หนึ่งพัน บาทไทยนะคะ
เกลือนะคะไม่ต้องหลายนะคะ ปลายครึ่งปลายปลายช้อน เกลือ น้ำตาลควบคุมความหวานของนะคะ
จะใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ
เครื่องช้อนนะคะ มักหลายใส่หลายก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ
ผงปรุงรสนะคะ ช้อนครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสนะคะ
ก็เดือดจักน้อยนะคะ เราก็จะนำมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศ
มะเขือ สด
สับปะรดนะคะ ปรุงทุกอย่างให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ชิมรสได้เลยค่ะ
ถ้ามีแคปซิคัมก็ใส่ที่พริกหยวกสีสามสีนะคะใส่ลงไปได้ด้วยนะคะแล้วก็ บรอกโคลี ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่วันนี้ ลงไปนะคะ
ก็ขอชิมจักน้อยนะคะ อืม โอเคแล้วค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ผู้ใดชอบหวานก็ใส่หวานน้ำตาลเพิ่ม
สวัสดีค่ะ
ชอบเค็มมากใส่อ่าชอบเค็มจักหน่อยก็เติมตามความชอบของเราเลยค่ะ แต่สำหรับน้อยเนี่ยค่ะ
ที่
รสชาติประมาณนี้นะคะ
ข้าว
และผู้ใดชอบเผ็ดก็สามารถเติมพริกได้เลยเด้อค่ะ
ทานข้าวทานหรือยังคะ
แต่ว่าน้อย
นี่เป็นข้าวเย็นแล้วนะคะเวลา
จะเฮ็ดให้อันนี้คือเป็นหมู่คุณลุงเพิ่นเป็นฝรั่งนะคะน้อยก็จะเฮ็ดรสชาติของฝรั่งนะคะมื้อนี้ คือบ่เฮ็ดเผ็ดเกินไปนะคะ
รสชาติ จะไม่รสจัดมากจะออกแบบ มีกลางๆ
ทำให้ฝรั่งทานนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำ เป็ดลงไปเลยค่ะ รอให้สุกแล้วค่ะ สุดท้ายเราก็โรยใบโหระพานะคะ เนื้อเป็ดเนื้อเป็ดสุกแล้ว
ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มันเข้ากันมากเลย
แล้วก็นำเนื้อเป็ดลงไปเลยนะคะ
One can can you? Yes, um, now I not available. Can you come after six thirty, alright? Yes. Yes. Uh, it, it, just uh, Thai traditional massage. Um, just the the Thai of
Yes. Um, around six forty, alright? Okay. After นี่นะคะค่ะโหระพาลงไปก็เสร็จแล้วค่ะปิดแก๊สเลยค่ะ นี่นะคะสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวหน่อยจะตักใส่ถ้วยนะคะ
น้อยจะทวน
ตักใส่ถ้วยนะคะ
ค่ะกำลังคิดอยู่ค่ะ รีบตักข้าวเดี๋ยวทานด้วยกันนะ เวลาที่น้อยทำอาหารไปที่ต่างชาติมีปาร์ตี้นะคะ อาหารของน้อยจะหมดก่อนเลยนะคะ คนที่นี่จะชอบมากๆ เราจะไม่เราจะใส่พริกได้แต่ว่าใส่ประมาณนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ
ค่ะทุกคน
หรือบางครั้งเราก็ไม่ต้องใส่ ค่ะ
นะคะ
ลองชิม
นี่นะคะ
เปิดรับออเดอร์ มีมี ลูกลูกค้าต่างชาติที่นี่ถามเยอะมากเลยค่ะบอกให้น้อยทำออเดอร์อาหาร แต่ว่าเดี๋ยวไม่รู้จะเอาเวลาไหน เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ นี่นะคะ หน้าตาคือเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลย อร่อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ประนอม มาทานแกงเผ็ดเป็ดย่างด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเลยทานข้าวหรือยังคะ ทานข้าวกลางวันหรือยังคะ ตอนนี้เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ถ้าหากคุณผู้ชมชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจรัวๆให้หน่อยนำเด้อค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมมีไอเดียเจ๋งๆก็แนะนำหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หน่อยจะยินดีรับฟังทุกข้อขอความคิดเห็นนะคะ และก็น้อยก็ขอฝากรายการดีๆ พี่แมวเหมียวเขียวเพชร ผู้ผลิตรายการ และน้องเตศิระโปรดิวเซอร์ในรายการอาหาร Live อร่อยของทางช่องบันเทิงทีวีนำเด้อค่ะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ หน่อยขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ